ครอบครัวนี้น่ารักมาก มาให้กำลังใจกันยกบ้าน เป็นกองเชียร์สุดพิเศษติดขอบเวที ทั้งพ่อน็อตคุณย่าคุณยาย พี่สายฟ้าและพี่พายุ ชูป้ายไฟ support กันดีมาก บอกเลยว่ากำลังใจล้น เป็นซุปตาฟันน้ำนมที่ฮอตมากในขนาดนี้ ขณะที่ต้าเหนิงพี่สาวคนสนิทก็ยังมาร่วมให้กำลังใจ ชูป้ายชื่อเชียร์เจ๊เกลติดขอบเวที แถมล่าสุดเจ๊เกลก็ทำเอาห้างแตกอีกแล้ว ออกงานใส่ชุดสวยคู่กับคุณแม่ชม น่ารักคูณสองจริงๆ งานนี้คนที่ฆ่าอารยาได้ก็คงจะมีแต่เจ๊เกลนี่แหละ เจ๊เกลรู้งานทำตามบีบได้แบบเกิน 100% ไม่มีหัก มีแต่ความน่ารักเต็มไปหมดเลย คนจัดเขาบีบงานมาแบบไหนสำหรับเด็ก2ขวบถือว่าเกินคาดมาก เขาบอกให้เจ๊เกลเสกคาถาเจ๊เกลก็ทำได้แบบไม่มีอิดออด บอกเลยว่าเจ๊เกลเกิดมาเพื่อเป็นซุปตาของแท้ ขนาดอยู่บนเวทีก็เดินแบบเอามือเท้าเอว ไม่มีเขินอายซะด้วย ของเขามืออาชีพสุดๆ และช็อตจังหวะที่บอกลาพี่ๆแฟนคลับไว้เจอกันครั้งหน้า ก็โบกมือ bye bye service FC แบบมือโปร น้องก็ so cute เกินไปหรือเปล่าคะเนี่ย ที่เห็นน้องเกลฉายแววความเป็นซุปตาได้ขนาดนี้ ยืนยันว่าไม่ได้มาจากแม่ชมแน่นอน เพราะว่าตอนเด็กแม่ชมเป็นเด็กที่เก็บตัวไม่กล้าแสดงออกขนาดนี้
คือคนก็จะบอกว่าเลือดแม่แม่เป็นนักแสดงเลือดแม่แต่จะบอกว่าตอนเด็กๆก็ใช่ คือเราค่อนข้างจะแบบเป็นเด็กลูกคนเดียวแล้วก็เก็บตัวไม่ได้แบบแสดงออกอะไรมาก
บอกเลยว่าครอบครัวนี้เขาน่ารักมากจริงๆ ขนาดตอนที่น้องเกลออกงานครั้งแรกคู่กับคุณแม่ ในฐานะตัวแทนเป็นพรีเซนเตอร์ ก็ยกมาทั้งครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์ชูป้ายไฟที่มีข้อความเขียนว่าน้องเกลสู้ๆ ด้านพ่อน็อตก็ทิ้งบทบาทท่านประธาน1วันมาเป็นแฟนคลับลูกสาว นั่งถือป้ายไฟเชียร์อย่างน่าเอ็นดู แถมพ่อน็อตก็ยังมีอาการดีใจจนเก็บสีหน้าไม่อยู่ สายตาที่มองลูกสาวคนสวยคนนี้ก็ดูภูมิใจมาก บอกเลยว่าเจ๊เกลห้างแตกคำนี้ก็คงไม่เกินจริง ออกงานไหนก็มีแต่คนมารอต้อนรับกันอย่างคับคั่ง รับบทเป็นดาราสาวท่านหนึ่ง entertain ได้เก่งมาก เวลาออกงานคู่กับแม่ชม ก็มักจะมีแฟชั่นที่ไม่ซ้ำกันเลย สมแล้วที่เป็นลูกสาวซุปตาอันดับหนึ่ง เพราะว่าน้องเกลก็คือซุปตาตัวน้อยเช่นกัน บอกเลยว่างานนี้แย่งซีนแม่ชมไปแบบเต็มๆ คนที่ฆ่าอารยาได้ก็คงจะมีแต่เจ๊เกลนี่แหละ เห็นแล้วก็อยากให้เจ๊เกล2ขวบ2เดือนแบบนี้ตลอดไปเลยได้ไหม อยากจะดูความน่ารักสดใส ไม่อยากให้โตไปมากกว่านี้เลย